ค้อนที่ใช้ในงานเครื่องหนังก็แล้วแต่จะหาได้นะครับ แบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปเป็นค้อนช่างไฟสำหรับเดินสายไฟตามบ้านตามอาคารต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับงานตอกตุ๊ดตู่ งานตอกกระดุม งานตอกหมุด อันนี้เป็นค้อนยางสองด้านนะครับ หรือเอ่อเขาเรียกค้อนหัวอ่อน ใช้ได้ดี น่าจะเหมาะกับงานเครื่องหนังนะครับ ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนัก สุดท้าย ค้อนไม้ครับ หาซื้อค่อนข้างยากนิดนึง แต่ไม่เหมาะกับงานตอกตุ๊ดตู่ตอกกระดุมสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันจะต้องตอกหลายครั้ง